สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไปนั่งเล่าให้ฟัง หักเลย โอ้ย เต็ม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  โดนชนเต็มเต็มเลย มีลูกเดียว สุกแล้วสุกแล้ว นี่กำลังออกดอก สีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ติดมาปักปัก เดี๋ยวค่อยหาสีอื่นมาปักใส่ต่อ กำลังออกเม็ดออกดอกอีกหรือเปล่าเนี่ย เออนี่กำลังติด ติดลูกอีก โอ้ได้ยินเสียง เสียงรถพยาบาล ดีนะ เมื่อวานไม่ได้ยิน ไม่ ไม่ได้มีรถพยาบาลมารับแม่รัตเมื่อวาน ท้องฟ้ามืด เวลานั่งตรงนี้ก็มีเจ็บบ้างที่ก้นที่ ที่รถมาชนเมื่อวาน ก้นกระแทกเลย เห็นเราว่าเมื่อวานน่ะ แม่รัตกลับมาจากซื้อของ เพราะว่าเอารถเครื่องออกไป เพราะว่าจะไปเติมน้ำมัน ก็พอเติมน้ำมันเสร็จก็ไปซื้อของในซูเปอร์ชีพขากลับ มันจะมีตรง อ่า เขาเรียกว่าตรงยูเทิร์นใช่ไหม แล้วแม่รัตก็เลี้ยว คือใกล้ถึงบ้านแล้ว พอเลี้ยวตรงนั้นก็ถึงบ้านเลย แล้วก็แม่รัตก็รอให้อีกฝั่งด้านซ้ายมันเขาเป็นไฟแดงก่อนแม่รัตถึงจะออกไป แม่รัตก็จอดรอ แล้วก็มีรถเครื่องอีกสองคันก็จอดอยู่ข้างๆ แล้วก็มีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดข้างหลัง ก็ห่าง ห่างเป็นวาอยู่นะ ห่างเป็นวาอยู่ ทีนี้รถเครื่องอีกสองคันน่ะ ก็เห็นว่าอีกฝั่งด้านซ้าย รถมาไม่ค่อยหนา แต่ว่ามีรถยนต์มาเร็ว แม่รัตเห็นแล้วว่ารถยนต์มาเร็ว แม่คือไม่ออกไปแต่รถเครื่องสองคันนี้เขารีบออกไป แต่ว่าแม่รัตไม่ออกไป แต่ทีนี้รถยนต์ข้างหลังอ่ะเขาคิดว่าแม่รัตออกไปมั้ง เขาก็เลยเหยียบคันเร่งมา มาชนตูมเลยชนท้ายเต็มๆเลย ชนวันหวยออก ชนก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ <laughs> ชนเต็มๆทั้งรถทั้งคนกระเด็นแม่รัตตกใจ เออกระเด็นไปแบบ กระเด็นลงไปท่านั่งอยู่แบบนี้เลย เอาก้นกระแทกลงที่พื้นถนน โทรศัพท์อะไรก็กระเด็นไปกลางถนน ดีว่ารถอีกฝั่งหนึ่งเขา มาห่างๆเขาไม่ได้มาเยอะช่วงนั้น แม่รัตก็นั่งอึ้งอยู่พักหนึ่งตกใจด้วยความตกใจนั่งตกใจแหละนั่งอึ้งอยู่พอหันไป ดูรถรถยนต์ที่เข้ามาชนอ้าวเขามาจอดอยู่ใกล้ๆแม่รัตก็ดูตั้งนานเอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่ลงมาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พักใหญ่ แต่ว่า แม่รัตนึกได้คืออาจจะดูหนังมากไปหรือเปล่าไม่รู้ หันไปดูเอ๊ะทำไมเขาไม่ลงมาเอ๊ะหรือเขาจะขับรถ ชนเราซ้ำไหม <laughs> รีบลุกขึ้นมา รีบลุกรีบลุกขึ้นมาทีนี้ ก็มา ยืนดูรถตัวเอง มันก็ล้มตะแคงลงอ่ะดีไม่ไม่ทับแม่รัต เอ่อเขาถึงจะเปิดลงมาเป็นผู้หญิง <coughs> เป็นผู้หญิงเขาก็บอกเออขอโทษขอโทษมองไม่เห็นโด มองไม่เห็นได้ยังไง เราจอดอยู่ห่างออกไปตรงโน้นคนบนรถมันก็ต้องมองเห็นอยู่แล้วแต่แม่รัตคิดว่าเขาคงคิดว่าแม่รัตจะฝ่าไฟแดงไปมากกว่าแต่แม่รัตไม่เคยฝ่าแม่รัตรอให้แบบอีกฝั่งหนึ่งหยุดแม่รัตถึงจะออกไปเพื่อความปลอดภัย เออ แล้วเขาบอกว่า เขามองไม่เห็นเขาคุยโทรศัพท์กับลูกอยู่เขารีบเขารีบจะไปรับลูกอืม เนี่ยคนเราเนาะขับรถยา ประมาทบางทีเราอะระวังแต่คนอื่นเขาไม่ระวังไงใช่ไหม แม้เราจะเคารพกฎจราจรแล้วก็จะไม่ขับเร็วหมวกกันน็อกอะไรใส่ครบหมดเลย เวลาขับก็จะเตือนตัวเองว่าเอออย่าขับออกไปตรงกลางถนนนะแต่ถ้าไม่รัดจับรถเครื่อง ก็จะขับชิดๆฝั่งด้านซ้าย นี่แหละเราระวังแต่คนอื่นเขาไม่ระวัง แต่โชคดีที่ไม่เจ็บหนักรถก็ต้องซ่อมเขาก็ให้ประกันรับผิดชอบอยู่ นี่พูดในกรณีขับรถจะประมาทเนาะ เจ็บนิดหน่อยมีรอยช้ำที่โคนขาด้านขวาแล้วก็ที่ก้นเพราะว่าพอกระเด็นเสร็จแล้วมากระแทกท่าหยุดหยุดท่านี้เลยท่านั่งเหมือนแม่รัดนั่งนี่เลย แล้วก็มีไฟท้ายแตกแล้วก็ที่กำกำเบรกหักที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละ เฮ้ยจริงๆเลยดวงคนจะเจ็บ แล้วก็เนี่ย ตื่นมาเมื่อคืนฝนตกฝนตกหนัก แล้วก็น้ำท่วมอยู่แถว แถวโซนที่แม่รัฐอยู่แต่ว่าที่หมู่บ้านไม่ท่วม แม่รัฐอยู่ถลางจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แถวสนามบินเก่าแถวท่าแถวบ้านพร น้ำท่วม แต่ว่า โซนตัดลงมาทางเลยโรงเรียน เขาเรียกว่า อืมเขตเขตอำเภอเมืองจะไม่ท่วมเนาะ ก็โชคดีไปแต่ว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าข้างหลังมันจะมีป่าชายเลนคือมันติดกับทะเล แต่ถ้าน้ำเอ่อขึ้นสูงๆอ่ะก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยมีประวัติท่วมหรอกนะแต่เราก็เสียวๆ ก็ระวังไว้ก็ดีเนาะ นี่คือสาเหตุว่า ทำไมต้นไม้แม่รัดถึงไม่ค่อยงามทำไมแม่รัดถึงบำรุงเยอะเพราะว่าที่นี่มันติดกับทะเลน้ำดินมัน มันเปรี้ยวแม่รัดก็บำรุงบำรุงกว่าจะได้ขนาดนี้ ก็หมดไปเยอะ หมดไป หลายหมื่นอยู่ในจะก้อนอิฐในจะดินในจะปุ๋ยอย่างเงี้ย แม่รัดสาเหตุหนึ่งที่แม่รัดที่ปลูกผักในน้ำก็คือจุดนี้ไม่ต้องดูแลเยอะ เพราะว่าบำรุงดินไปเยอะมาก แผลเก่ายังหายไม่ดีแผลใหม่ได้ซ้ำมันไม่ใช่แผลใหม่เป็นรอยฟกช้ำ อ่าที่ว่าตกบันได ตอนโน้นก็ก่อนที่จะไปลงแข่ง ก็จะ อาทิตย์กว่าละยังมีรอยช้ำอยู่คราวนี้ก็มีรอยช้ำเพิ่มมาอีกที่ก้นแล้วก็ ที่โคนขานิดหน่อยไม่เป็นไร วันนี้ว่าจะออกไปข้างนอกไม่รู้จะได้ออกไหมท้องฟ้าแบบนี้แม่รัตจะ แม่รัตจะปิดไม่ขายของอยู่หนึ่งวันเพราะว่าจะออกไปทำธุระ ก็คือจะไปเอา เหรียญ เหรียญบาทเหรียญบาท ที่มันมีที่ด้านหลังเขามีพญาครุฑอยู่เอาไปหุ้ม หุ้มแล้วมาแขวนเพื่อความอุ่นใจ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ เพราะปกติแม่รัดก็แขวนพระอยู่เลยเวลาแม่รัดออกไปข้างนอกเนี่ยแม่รัดจะแขวนสร้อยเส้นนี้ แขวนตลอดข้างในนี้ก็จะมีพระอยู่ ที่นับถืออยู่หลายองค์เหมือนกัน นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวเหมือนกันแต่แขวนแล้วอุ่นใจก็แขวนไปเถอะเนาะ วันนี้วันอะไรวันศุกร์ วันศุกร์พรุ่งนี้วันพระ ก็จะไป ไปฟังธรรมสักครึ่งวัน ไปวัดฟังธรรมสร้างบุญสร้างกุศลเพราะว่าใกล้เทศกาล เดือนสิบแล้วเนาะเดือนสิบของเมืองไทยเรา แล้วก็ เทศกาลถือศีลกินผัก ที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้จนถึง สี่ ตุลาคม แม่ละก็กินเจกินเจทุกปี กินมากกินน้อยก็แล้วแต่แบบช่วงจังหวะ เอ่อ ปีนี้ก็ได้สักเก้าวัน ปกติก็กินเป็นเดือน แต่ปีนี้เอาเก้าวันก็พอ ช่วง เอ่อ ช่วงเข้าพรรษาปกติแล้วก็จะ เคร่งนิดนึงก็คือถ้าเป็นวันพระก็จะ กินเจ แล้วก็ถือศีลแปดแต่ปีนี้ทำมั่งไม่ทำมั่ง เพราะว่ายุ่งกับงานขายของงานเยอะจริงๆมันก็แบ่งเวลาได้แหละแต่มัว สนุกกับงานเกินไป วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าก็มาคุยกันแบบสบายๆเกี่ยวกับโดนรถชนท้าย ตกใจเหมือนกันแหละอึ้งอยู่ไปพักหนึ่งก็เป็นครั้งแรกที่โดนชนนะคะ เมื่อคืน ก็เลยไม่ได้ส่งของแล้วก็เลยพัก พักดูอาการตัวเอง ก็เลยจะนี่แหละก็เลยวันนี้ก็เลยหยุด แต่ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปข้างนอกไหม แมงอะไร เดี๋ยวแม่ละจะให้ดู แม่ละเป็นคนชอบชอบพระ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็จะแขวนเยอะอยู่เหมือนกัน คนไทยอ่ะ ธรรมดาคนไทย แนวนี้แขวนแล้วอุ่นใจก็แขวน ก็จะมีหลวงปู่ทวด แล้วก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยอันนี้พ่อปู่ที่นับถืออยู่ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวน แล้ววันนี้ก็จะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า เอาเหรียญบาทไปหุ้มสักหน่อย ถ้าเรา คิดดีทำดีคอยสร้างบุญกุศล เดี๋ยวบุญก็หนุนนำให้เราไปในทางที่ดีๆ ถ้าจะเกิดอุบัติเหตุก็จากหนักกลายเป็นเบาได้นะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมันยาวละ สิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวไปตัดต่อให้มันสั้นลง ไม่รู้จะตัดตัด ตัดต่อได้แค่ไหนเพราะพูดตลอดเลย นานๆจะมานั่งคุยสักทีหนึ่ง ฝากช่องแม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วย สวัสดีจ้า